Cinnamon knot เนี่ยค่ะมัน texture ออกจะเหนียวเหนียวนิดก็ไม่หวานมากใช้ยีสต์ธรรมชาตินะคะ Apple crumble bun ขนมปังแต่ไม่หวานแต่ใส่ครีมชีสใส่กรีกโยเกิร์ตเข้าไปตรงกลาง แล้วก็จะมีแอปเปิลแล้วก็มี crumble สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ ตอนนี้เป็นครูสอนทำขนมปัง sourdough นะคะ แล้วก็เปิด ทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดทั้งร้านด้วยนะคะ ชื่อ Artisan Sourdough by Apple Fahey นะคะ เป็นครูมาก่อน ตัดสินใจย้ายไปอยู่อังกฤษเพื่อดูแลลูก ไปทานที่ร้าน The Handmade Bakery มันจะเป็นร้านเหมือนเอาโกดังเก่าอะค่ะมาทำเป็นร้านเป็นทั้งที่อบขนมปังแล้วก็ขายขนมปัง ก็เลยเริ่ม รู้สึกว่าเออน่าสนใจอะไร พี่เป็น the best baker ไหมอะเป็นคนที่อบขนมปังเป็นสุดยอดไหม พี่ก็ตอบได้เลยว่าพี่ไม่ใช่ มีคนที่เก่งแบบอบขนมปังในเมืองไทยเยอะเก่งมากกว่าพี่ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่า ถามว่าพี่เป็นครูที่ดีไหมที่จะสอนให้คนอบขนมปังได้ พี่ตอบอย่างมั่นใจว่าพี่เป็นครูที่ดี เพราะว่าเราต้องมีskill ในการสอนนะคะเราจะต้องดึงศักยภาพหรือต้องเข้าใจผู้เรียนนะ
ชอบบรรยากาศเลยค่ะร่มรื่นมากแล้วก็ บ้านก็น่ารักขนมก็น่ารักขนมลูกไม่รู้ชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรขนมลูกตะกร้อปกติไม่ค่อยชอบทานของหวานแต่ว่าหวานไม่มากหวานน้อยๆทานได้หมดลูกเลยค่ะ
มีเพื่อนที่รู้จักกันค่ะในอินเทอร์เน็ตเขาแนะนำมาเขาเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าบรรยากาศดีแล้วก็ขนมปังอร่อยมากค่ะชอบ Apple Crumble ค่ะ อร่อยมากค่ะ
เชียงใหม่เป็นปราบเซียนเฮ้ยพี่ก็เลยแบบ สลัดเลย มันถึงจุดหนึ่งที่พี่สลัดว่าพี่ไม่กลัวละแบบเราก็เลยคิดว่า เราฟังเยอะ แต่ว่าจริง ๆ เราต้องฟังจากข้างในของเรา ข้างในเราบอกว่า ต้องไปเชียงใหม่ ต้องไปลอง ต้องไปอบให้คนเชียงใหม่ทาน แล้วให้เขาบอกเราว่าไม่อร่อยแล้วเราค่อยกลับมากับบ้านข้างวัดนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามซอย ดุงเวิ้งมาลัยอะค่ะนะคะ ตรงนั้นจะมีไปยันน้อย นะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามซอย จันหอม เปิดทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
Eating Out Map.